เชื่อไหมอากาศร้อนมากจนเด็กๆไม่ออกไปอยู่ข้างนอกเลย <laughs> อยากอยู่แต่ในห้องหนึ่งวันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงเนี่ยคือของเล่นฝึกสมองอันใหม่
และ
พอขนมหมดเจ้ายูนก็โวยวายใหญ่เลย นางห่วงของเล่นอันนี้มากไม่ให้ดอบเข้าใกล้เด็ดขาด ใครก็ห้ามมาแย่งของเล่นนะ ขนาดบูบี้อยากขอเล่นด้วยไปสะกิดหัวแล้วสะกิดหัวอีก <laughs> ยูนยังไม่ให้เล่นเลยขี้งกสุดๆสะกิดหัวขนาดนี้ยังไม่ให้เล่นอีก ส่วนดอบบี้ก็ติดตุ๊กตาเป็ดปิดปิดมีไข่อยู่ข้างล่างจากฟัดรัดฟัดเหวี่ยงน้องจนไข่มันหลุดออกมาจากแท่นมันแล้วก็มานั่งทำหน้าว้าวอนเราไม่รู้จะเอาอะไรให้ช่วยชีวิตน้องก็น้องตุยไปแล้ว
เนื่อง เลย
<laughs> ยังมานั่งหน้าจ้องงองให้เราดูอีก ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องการอะไร
เฮ้ยแม่ปั๊มหัวใจให้น้องหน่อยค่ะเนี่ยน้องตั้งไม่ได้แล้วดอกก็เล่นไม่สนุกเลยอ่ะเฮ้ยเบื่อแม่ตัวไอ้ขำดีว่ะ คันไข่อีกแล้วเนี่ย น้องก็ไม่ยอมลุกมาให้เล่นเลยอ่ะ
พอตกเย็นบูบี้ก็ดีดไม่รู้อะไรเข้าสิงวิ่งไปมา
มาก
<laughs> เจ็ดแปดรอบจนในคนในบ้าน <laughs> ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> อยู่ดีๆก็ลุกมาวิ่งไปวิ่งมาเหมือนผีเข้าเลย
เฮ้ยไอ้บูบี้คนกำลังนอนอยู่ดีๆก็ลุกมาบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ ตกกระจายหมดเลยไอ้นี่
พอนางวิ่งจนหมดพลังก็มานอน <laughs> บนตักด็อบบี้ดูสิโอ้โห นอนข้างไข่สีชมพูของด็อบบี้เลย โอ้ยนางบูบี้นี่มันแสบจริงๆทุกคน ส่วนพี่ยูนคนสวย <laughs> นอนเฝ้าของเล่นไม่ยอมห่าง นอนหลับดูดูสิอย่างกับก้อนขนมปังอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยมันเขี้ยวชัวร์ๆเลย